สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ตอนนี้หกโมงสิบห้าตอนนี้ผมอยู่พัทยาดุสิตธานี ยิมที่ดุสิตธานีถือว่าดีทีเดียวครับ ผมก็เลยจะ พยายามออกกำลังกายนะครับตอนเช้านี้
โทษนะครับว่าเสียงเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยชัดหรือไม่ค่อยดี แต่ว่าผมเพิ่งตื่นแล้วมันเช้ามาก ผมกำลังเดินลงไปข้างล่างไปยิมนะครับที่โรงแรมดุสิตธานียิมโชคดีมันเปิดเช้านะครับ ประมาณหกโมงผมลงมาข้างล่างผ่านสระว่ายน้ำประมาณหกโมงครึ่ง อุปกรณ์ของเขาก็มีเยอะทีเดียวนะครับ เขาก็มีพวก cardio machine พวกเครื่องวิ่ง เครื่อง row เครื่องจักรยาน แล้วเครื่อง resistance machine ไม่รู้ภาษาไทยเรียกยังไงนะ lying leg raise มี calf raise มี leg press มีหลายอย่างที่ต้องการ ถือว่ามีครบนะครับ แล้วข้อดีที่ผมไปเช้าขนาดนี้ก็คือคนยังไม่ค่อยเยอะ แล้วเขาก็มี free weight ด้วยนะครับ free weight ก็คือพวก dumbbell barbell เริ่มต้นนะครับ ผมจะ warm up ผมก็ทำเป็น cardio นะครับ เครื่องนี้เป็น elliptical นะครับ ขยับแขน ขยับขา แล้วหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม นาที ผมก็ warm ใช้เครื่อง row นะครับ ขยับขา ขยับแขน ท่านี้มันน่าจะเล่นขามากกว่าแขนนะครับ แต่ดึงให้สุด แล้วก็เริ่มต้นกับ chest press นะครับ อันนี้ผมใช้ Smith Machine เพราะว่า <laughs> เขาไม่มี free weight นะครับ ไม่มี barbell free rack machine warm set หนึ่ง กับ สอง นะครับ เริ่มต้นกับน้ำหนักเบานิดหน่อยประมาณ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเต็มที่ของเรา เพราะถ้ามากกว่านั้นอ่ะผมห่วงว่าตัวมันอาจจะเหนื่อยเกินนะครับทำประมาณ สามถึงสี่ เซตของอันนี้หนักๆนิดหน่อย แล้วท่าต่อไปก็เป็น chest เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่มันเป็น isolation เราเป็น chest fly นะครับ ท่านี้มันจะเล่นส่วนกลางๆของอกของเรา ลงช้าๆ ให้ข้อศอกหักนิดหน่อย bicep ของเรากล้ามแขนมันจะได้ไม่ตึงหรือเจ็บนะครับ ข้อสำคัญมากต้องให้หักข้อศอกนิดหน่อยนะครับท่านี้เข้ามาหาด้วยกันช้าๆ แล้วท่าต่อไปนะครับเลยเล่นขา เหมือนที่ผมบอกนะครับ มันไม่มี free weight barbell squat ผมก็เลยทำเป็น leg press แทนนะครับ ข้อสำคัญก็คือช่วงขึ้นมานะครับ พยายามให้เข่าถึง เก้าสิบ องศา แล้วต้องให้หลัง อย่าห่างจากที่นั่งข้างหลังนะครับ เพราะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะมันจะเจ็บ lower back ของเรา ถ้าเกิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วข้อสำคัญพยายามตอนเอา plate กลับมานะครับ พยายามช้าๆ ยิ่งช้าจะยิ่งยากนะครับ แล้วถ้าดูในวิดีโอนี้ไม่รู้ดูออกหรือเปล่า แต่ว่าผมจะหายใจออกนะครับ ช่วงช่วงผลักขาไปข้างหน้า ท่าต่อไปจะเล่น back นะครับ เล่น upper back ท่านี้อ่ะผมชอบท่านี้ดีดีเหมือนกันนะครับ ท่านี้เป็นท่าดึงแนวนอนนะครับ ผมชอบท่านี้เครื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันมี chest support นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราทำ barbell row ตัวมันอาจจะไปข้างหน้า เยอะเกินนิดหน่อยนะครับ แล้วพยายามดันข้อศอกให้ข้างหลังตัว squeeze shoulder blade ไหล่ของเราด้วยกันนะครับ ข้างหลังให้สุด แล้วข้อสำคัญ แล้วอกของเราควรจะอยู่นิ่งๆนะครับ ทำประมาณ สามสี่ เซต เราเล่นขาแล้ว เราเล่น chest เราเล่น back อันต่อไปเนี่ยเราจะเล่น shoulder ก็คือผลัก handle ข้างบนให้สุดนะครับ ข้อศอกมันควรจะลงต่ำกว่าไหล่นิดหน่อยนะครับ เราต้องเล่น full range of motion ให้ผลักให้สุดนะครับ แล้วช่วงผลักหายใจออก ช่วงลงมาช้าๆ หายใจเข้า โทษทีด้วยนะครับ ช่วงที่ผมผลักยิ่ง rep สุดท้ายจะทำหน้าแบบน่าเกลียดนิดหน่อย โอเค แล้วท่าสุดท้ายที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นขาอีกที อันนี้เป็น isolation นะครับ นี่เราเล่น isolation ก็คือมันเล่นแค่กล้ามกลุ่มเดียว มันไม่ได้เล่นมากกว่าอันนึง ท่านี้เราจะเล่นเป็น calf นะครับ calf ก็คือกล้ามของเราใน lower ขาของเรานะครับ ผมพยายามยืดให้สุด แล้วก็เอาส้นเท้าลงช้าๆนะครับ ขึ้นกับลง ขึ้นกับลง